ชีวิตคนขับแท็กซี่
ไงยังไง เป็นอย่างนี้เลยเหรอตื่นอยู่บ้านเมียก็ด่า
กำลังจะนอนนอนนอนเอ้ยทำไมไม่ตื่นไปขับรถขับราจะหา
อ่ะ
อะไรมาให้ลูกเมียกินโอ้โหดู
ชีวิต
ชีวิตแท็กซี่ออกไปจ่ารอตะเบะอยู่ข้างทางแล้ว
อ่า ผิดอะไรเนาะ
โอ้โหดูสิเนี่ย
อ่า
เอาอีกโดนค่าปรับอีกโอ้โหค่าแก๊สไหนจะค่าแก๊สค่าอะไร
อ่าโอ้โห
แล้วมาพอมาโควิดโอ้โหลำบากแท็กซี่
เป็นยังไงเดี๋ยวมานั่งคุยกันดีก้ว่านะคะ
โอ ยท่านผู้ชมครับชีวิตแท็กซี่เนี่ยนะ
ค่ะ
มันก็เป็นอีกหนึ่งสาขานะที่
อืม
ได้รับความยากลำบากนะครับ
เต็มเต็ม
ใช่ไหม
สี่ระลอกนี่เต็มเต็ม
จริงๆมันก็หลากหลายสาขาที่ได้รับความยากลำบากเนาะ
บางคน บางคนไม่ขับแล้วนะพี่กำภูกลับแฟนรายการเรากลับไปทำอาชีพอื่นในต่างจังหวัดคือกลับบ้านกันแล้วอืม
ก็มีบางท่านก็ปรับตัวเพราะว่ารอแล้วรอเล่า
เฝ้าแต่รอ
รอแล้วรอเล่ามันก็ไปไหน
ไม่มา ค่ะ
ส่วนภาพที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้นะครับ เป็นภาพของรถแท็กซี่ของสหกรณ์แท็กซี่ สหกรณ์แท็กซี่บวรและก็ราชพฤกษ์แท็กซี่ เขาทำยังไงครับด้วยความที่เขาเป็นสหกรณ์ใช่ไหมแล้วก็ปล่อยให้คนเช่าไปขับตอนนี้ คนขับไปไม่ไหวไง
อืม
กลับบ้านต่างจังหวัดไปหาอาชีพอื่นทำ แท็กซี่ก็จอดครับท่านผู้ชมฮะจอดเต็มจนหญ้าขึ้นเอาดูดิ
อืม
หญ้าขึ้นเต็มอันนี้ที่เป็นข่าวนะ ทางเจ้าของเนี่ยคุณถาปกรณ์แกก็บอกว่าเคยขอความช่วยเหลือไปที่หน่วยงานต่างๆนะครับไม่ว่ากระทรวงคลังกระทรวงพลังงานคมนาคมนะฮะ
อืม
ก็ ยังไม่ได้รับความช่วยเหลืออะไร ก็เลยเอารถเนี่ยนะครับจอดไว้หลายที่ครับ
อืม
จอดจนกระทั่งหญ้าขึ้นท่วมคุณรัชนี
โอ้โหดูสิ
น่าเห็นใจนะ
น่าเห็นใจมาก
ไม่เคยเห็นสภาพการแบบนี้เกิดขึ้นกับสาขาอาชีพต่างๆแล้วมากกว่านั้นครับอันนี้เป็นความเดือดร้อนของเขาใช่ไหมล่าสุดท่านผู้ชมครับเดี๋ยวให้ดูภาพล่าสุดผู้สื่อข่าวเราไปดูว่าคลี่คลายไหมสถานการณ์ดีขึ้นไหม
อืม อืม
ปรากฏว่านี่ครับบนหลังคาฮะ
เฮ้ย
มีผักงอกขึ้นมาครับ เขาก็เอ๊ะถ้ามันจอดนานอย่างนี้มันไม่ได้อะไรเอาอย่างนี้ดีกว่า
อืม อืม
ให้คนขับแท็กซี่พนักงานเนี่ย
อืม
มาปลูกผักกินกันเอาใช้หลังคารถแท็กซี่นี่แหละครับท่านผู้ชมครับ
เออ
โดยใช้วิธีการก็เอาพลาสติกไปรองก่อน
อื
นะฮะเพราะว่ารถราคาเป็นล้านนะ
ม อืมอืมอืม
แท็กซี่แต่ละคันนี่ราคาล้านกว่าบาทล้านกว่าบาทนะคุณรัชนีนะ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ปลูกผักบนหลังคาแท็กซี่ครับ
อื
ทำยังไงได้ล่ะครับนี่ฮะเอาจริงเรื่องจริงเรื่องจังเลยเสร็จแล้วก็เอาผักที่ปลูกเนี่ยนะมาปรุงอาหารอย่างน้อยมันก็ลดต้นทุนไม่ต้องซื้อหานะครับนี่
ม นี่ฉันถามจริงๆอันนี้ไม่ใช่ประชดใช่ไหม
ก็กึ่งๆนั่นแหละเขาก็แหมคุณรัชนี
อ๋อเหรอ นึกว่าจะแบบดำรงชีพ
ที่ปลูกก็เยอะแต่ว่าเขามองว่าบนหลังคาแท็กซี่นี่นะ
เออมันเด่นดีอ่ะ
มันว่างเหลือเกิน ไม่ได้ขับสักที
อ๋อ
ปลูกเลย นี่แต่ดูก็รู้แล้วว่าเอาต้นใหญ่มาปลูกอย่างเงี้ยคือการ
อ
สะท้อนสังคื มเพราะว่าต้นนี้มันเก็บกินได้แล้วล่ะไม่ต้องปลูกหรอก
ม เออเออ
นะครับเนี่ยอันนี้มันได้ที่แล้ว
อืม
นะครับสามารถเอาไปทำอาหารได้แล้วแต่ว่าเขาก็ต้องการสะท้อนนะว่าสถานการณ์นี้มันยากลำบากจริงๆนะครับเจ้าของแท็กซี่บอกว่ามีสัญญากับไฟแนนซ์อีกประมาณ 3,000 สัญญานะคำว่ารถแท็กซี่ที่จอดนี่นะเป็นแท็กซี่ที่เขาก็ซื้อผ่านไฟแนนซ์มาอีกทีนะคุณรัชนี
อืม
ผู้ประกอบการนะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นโอ้โหดูมันไม่มีรายได้แล้วจะต้องมานั่งผ่อน ผ่อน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 ไปกับไฟแนนซ์
อืม
ทำยังไงล่ะครับผู้ประกอบการจุกเลยนะฮะ
อืมอือหือ
นี่ครับ ตอนนี้คนขับแท็กซี่ก็พอมีอยู่บ้างนะแต่ว่ามันกิจการมันต่อเนื่องกันน่ะ
โอ้ อืม
สถานบันเทิงปิดใช่ไหมผับบาร์ปิดแท็ก
อืม อืม
คาราโอเกะปิดนะ
Work from home
เว้ยคาราโอเกะไม่มี work from home แล้วนะครับ
ปิดเรียน หมายถึงว่าออฟฟิศเนี่ยเขา work from home อืม
คาเฟ่ ปิด คาเฟ่ปิดเนี่ย คือคนใช้บริการแท็กซี่ ส่วนใหญ่ผมว่าคนทำงานกลางคืนนะเยอะ
อืม
เป็นจำนวนมากเลยนะ
อืม
ชีวิตประจำวันของผู้คนเงี้ย
อืม
ก็ ขับรถไปเนี่ยเสียแต่ค่าแก๊สอ่ะไม่ค่อยเจอคน
อืมน่าเห็นใจมากเลยนะคะ
ไปไม่รอดก็เปลี่ยนไปทำอาชีพอื่น
ค่ะค่ะ
นะฮะ
โอ้โห อันนี้คืออันนี้เลี้ยงอะไรคะ
อ๋อนี่เลี้ยงกบด้วย
ดอกแดกดอกแดก โอ้โห
เลี้ยงกบก็เลี้ยงกบบนหลังคาแท็กซี่นะครับเรียกว่า
โอ้โหแพง
กบแท็กซี่คุณเคยได้ยินไหม
อ๋อ
คุณกบแท็กซี่ได้ยินเคยได้ยินไหม
คุณกบแท็กซี่ใช่ไหมคะคิดถึง
ตืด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 อ่ะเฮง
อ๋ออันนั้นคนละคนค่ะพี่
เอาคนละคนเหรอ
ค่ะค่ะ
อ๋ออันนั้นพี่อีท
อิดดวงไฟ
อ๋อคนละคนตืดดืดตืดดืดนะฮะดูสิ
อันนี้กบแท็กซี่ คิดถึงฉันไหมเวลาที่เธอ
อันนั้น
อันนี้กบใช่ไหมกบไมโคร
แท็กซี่
<laughs> แท็กซี่แล้วนะ
ใช่ไหม
อ้าวก็คือ
ทิกชื่นฉันไหมใช่ไหม
เออเออเออ
โอ้ยังจำได้ยังจำได้
แต่คนละคนกันอันนี้คือกบที่หลังแท็กซี่
คนละคนนะ
เออ โอ้
โอ้น่าเห็นใจครับ
ไม่รู้เมื่อไหร่เนาะเราอยากจะให้เขากลับมามีรายได้มีรถวิ่งอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่อยากให้รถติดนะเอาจริงๆ
ผมว่าอีกนานนะ
อ่าฮะ
สภาพการนี้อีกนานบางคนเนี่ยเปลี่ยนอาชีพแล้วเปลี่ยนไปเลย
อีกนานเลยเหรอ
หันหลังให้แล้วไม่กลับมาแล้วกรุงเทพนะ
อืม
ใช่ไหมไม่กลับมาแล้วกรุงเทพอยู่บ้านนาดีกว่าบาง
อืม ค่ะ